อยู่ด้านเข้าด,ดับเรายบร้อยนะครับเปิดคิวได้ตั้งแต่ค้าอยู่ด้านสนุนนสุดยอดเลยจริงๆนะครับประเทศไทยคู่อเอ็นดูจีแล้วก็มีทอมมอนด้วยคือคนนี้สุดคำแรกที่ผมอยากพูดก,กับทุกๆคนก็คือรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เราวไม่สบายนะครับย like ็นไปแล้วค่ะเมื่อกี้ยท่นหรออยากขอต้มยาดมแบบนี้อะไรกันเนี่ยชื่นใจชื่นใจชื่นใจเลขสองหยุหกหนึ่ง เหลืออ ok, ีกสองตัวปะคะหาจุดซ้ำได้ได้หมดะ2615 12ให้เป็นราัที่นเล 비가마고는 도 시간에 나는 산토카 다른 조건 안에 초에 웃사사 yeah 비가이 빛나 빛 보여 스피드 페르소나듯이 그안 좋은 웬 판타지 there's yeah. no m o no other fantasy y e 지도

เซนอ้อเมื่อกี้ตอนที่ดีโอเดินมาส่องหน้าที่คนดีโอส่องหน้าทำไง,ง,ท,งท,ทำหัวใจเซดีโอบอกซาละังเย่ไปเมื่อกี้เออเซนอ้ NO. บอกคุ้มมากเลยอ่ะใครจะไปคิดว่ามันแบบคุ้ม